ผิดตัว <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม 36 ตัวละครเซิร์ฟของ PM ต้น ผมลุงภูครับมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบอสใหม่นะครับ ปีศาจผีทมิฬดำ บอสเลเวล 190 นะครับ บอสอาวุธ คาร์ด140 นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังล่าบอสอยู่กับตัวนี้อยู่นะครับ บอสตัวนี้ก็จะตกอาวุธ 140 นะครับ แล้วก็ป้ายดาวแดง4ขาไม่ว่าจะเป็นช้างจักร พยัคฆ์ หมาขวาน หมาธนูเทพ แล้วก็หมาป่านะครับ ตั้งแต่ล่าบอสมา บอสตัวนี้นะครับ ป้ายช้างตกแล้วนะครับ ดาวแดง หมาขวานตกแล้วนะครับ ดาวแดง พยัคฆ์ตกแล้ว ดาวแดง หมาธนูเทพตกแล้ว ดาวแดงนะครับ ที่ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็คือหมาป่านะครับ หมาป่าดาวแดงนะครับ ก็ รอดูกันต่อไปส่วนอาวุธต่างๆนะครับ ที่ได้จากบอสตัวนี้ได้ครบทุกตัวแล้วนะครับ ก็มีทั้งสมหวังมั่งผิดหวังมั่ง ช่วงโปรโมชั่นช่วงล่าบอสแรกๆนะครับ ช่วงบอสยัง อ่อนๆอยู่ นะครับ ช่วงบอสยังไม่มีระบบ AI เข้ามาช่วยนี่ <laughs> นะครับ พัดก็ขาย 30M เดี๋ยวนี้พัดทะลุไปอยู่ 150M อยากจะร้องไห้ย้อนหลัง <laughs> คนที่ซื้อไปก็ดีใจด้วยนะครับ คนที่รอซื้ออยู่ก็ขอให้เข้าใจนะครับ ผมล่ามา วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ ตั้งแต่วัน เสาร์อาทิตย์จันทร์เมื่อวานเนี่ย พัด นะครับ แล้วก็ดาบคุมนะครับ ดาบปัญญาเนี่ยยังไม่ตกเลย ส่วนที่ตกก็จะเป็นอาวุธ2มือขององครักษ์นะครับ แล้วก็ตกค้อน ของขุนพลนะครับที่ตกมา ก็ยังตามหาต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าการล่าบอสนั้น เราล่าบอสได้อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็คือโคตรดวงกันแล้วกันนะครับ พูดง่ายๆ <laughs> น้องบางคนล่าทุบตัว2ตัวตกมาขุน 40 42 41 ว่าไปโน่น เคาะทีติดบวก 15 เคาะทีติดบวก 17 2 เล่มอย่างเงี้ยนะครับ ต้องยอมรับเขานะครับว่า นะครับ คนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมี บุญวาสนาไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยใช้แรงอยู่ก็ใช้แรงต่อไป <laughs> อย่างตัวผมเองนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เกินความพยายามของแต่ละคน อย่างผมเนี่ยล่าไปล่ามาเดี๋ยวก็ได้นะครับ พัดขุน 42 เอย 41 เอย แต่ตั้งใจไว้ในใจนะครับ ก็คือ ขอเป็นพัดคูณ42ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้หินขวานใช้อะไรต่างๆทำให้มันได้สักบวก 17 ตั้งใจไว้นะครับ ถ้าได้มาก็จะพยายามขึ้นไปบวก 17 เลยนะครับ เพราะว่าจะใช้ยาวๆนะครับ จะไปเปลี่ยนอีกทีนึงก็นู่นแหละ อาวุธ 150 มาถึงจะเปลี่ยนนะครับ อาวุธคาร์ด145 มาก็คงยังไม่เปลี่ยนนะครับ อาวุธคาร์ดเปลี่ยนรอทีเดียวเลยก็คืออาวุธคาร์ด150 มา ส่วนพัดที่เพื่อนๆเห็นที่ผมใส่อยู่เนี่ยทำไม ผมไม่ทำเป็นบวก 17 คือพูดตามตรงสารภาพตามตรงเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะครับ ก็คือจนอยู่นะครับ ตังค์ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ ผมว่ามันไม่สวย ผมพูดตรงๆนะครับ มันไม่สวยผมก็เลยแบบไม่อยากทำนะครับ ก็เลยไม่อยากทำนะครับ ก็เลยใช้บวก 15 ล่าบอสไปเรื่อยๆ และที่สำคัญนะครับ คือความแตกต่างกันเนี่ยที่ มันแรงจูงใจมันไม่เยอะก็คือ skill เนี่ย skill กระบี่เทพชั้นสูงเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ คือยิงดอกหนึ่งเนี่ยดอกละ 6,000 นะครับ 6,000 6,000 ขึ้นนะครับ พูดง่ายๆ 6,000 ขึ้นเนี่ย bug แก้ไม่ได้ นะครับเนี่ย bug กินยาสลายไม่หายนะครับ ต้องถอดอุปกรณ์ เสียจังหวะ <laughs> นะครับ ต้องถอดอุปกรณ์ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ทำให้การล่าบอสหยุดชะงักนะครับ มันฮิวไม่ได้นะครับ มันฮิวไม่ได้ มันฮิวเพื่อนไม่ได้ นะครับ เราวิธีแก้ก็คือถอดอุปกรณ์นะครับ ถอดอุปกรณ์มาแล้ว นะครับ ถอดอุปกรณ์ ถอดอุปกรณ์ก็จะทำให้ บอส เกิดการพลิกผันทีนี้เราก็จะเริ่มล่าบอสได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากเราขึง เกมล่าบอสอยู่เนียนๆ คือบอสมันจะอยู่ในพื้นที่สังหารนะ พูดง่ายๆเหมือนทหารเลยนะ <laughs> เหมือนทหารอยู่ชายแดนกัมพูชา <laughs> ก็คือเมื่อบอสอยู่ในพื้นที่สังหารเนี่ยเราก็จะล่าง่าย แต่เมื่อนะครับเรามีการสะดุดเนี่ย สะดุดปุ๊บ นะครับ บอสก็จะขยับออกมาจากพื้นที่ที่มันควรจะอยู่ เมื่อมันออกมาพื้นที่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่ม นะครับ มันก็จะ damage มันก็จะเริ่มไปติดในวงกว้าง ตัวเราก็จะมีการ นะครับ มันก็จะตายนะครับ มันจะตาย ตายปุ๊บมันก็จะ ไม่ราบรื่นนะครับ ช่วงบอสคลั่งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นสีสันในการล่าบอส เมื่อกี้ผมพูดไปถึงตรงไหนแล้วนะครับ ชุบหน่อยละกัน เดี๋ยวฟ้าไปเกิดเมืองนะครับ ปึ๊บนะครับ เกิดมา โอเคนะครับ แล้วก็ล่าต่อ มาดูกันนะครับว่าจะตกอะไร <laughs> พูดเรื่องของตกแล้ว น้ำตาจะไหลนะครับ เหล็กเทวะเพิ่มพลังเวท เพิ่มพลังอาวุธสับประดับกันไฟ กระถางวิเศษ คัมภีร์ตัดวงเดือนนะครับ ได้เหล็กเทวะมาก้อนหนึ่ง กี่แสน 200,000 เนาะ 200,000 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าไม่ตกอะไรเลยนะครับ เราก็มาดู กันนะครับว่ามี ลูกน้องตายกี่ตัวนะครับ ลูกน้องตัวนี้ไม่ตาย เราก็มาดูตัวนี้นะครับ ว่ามีตายไหมเช็คนะครับ ปึ๊บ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  นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็คือผมใช้ลูกน้องนะครับ จิตทหารขั้น6นะครับ ก็เลยไม่ค่อยตายเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยไม่ค่อยตายเท่าไหร่ เราก็มาดูกัน นะครับก็เกาะไว้ปุ๊บนะครับติดตาม เมื่อกี้เราถอดอุปกรณ์นะครับ ก็ไม่มีตายนะครับก็ประมาณนี้ในการล่าบอสเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับก็คือบอสตัวเนี้ย เลือดมันไม่เยอะนะครับเลือดมันไม่เยอะผมก็โดนแซวอยู่ลุงเลือดมันไม่เยอะมันก็เลยไม่ค่อย drop <laughs> ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับการล่าบอสก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับมีทั้ง drop มั่งไม่ drop มั่งถ้า drop ทุกตัวเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอาของไว้ไหนแล้วครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องการล่าบอสนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับในคลิปนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมบอสตัวนี้ก็ยังไม่ตกพัดขุน 42 นะครับคือยังไม่ต้องถามเรื่องขุน 42 หรอกครับถามว่าพัดเด็ดลุงตกหรือยังก่อนอันดับแรกนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันที่ 4 นะครับในเส้นทางของการล่าบอส <laughs> นะครับว่าจะตกหรือไม่นะครับไม่ว่ากันนะครับคนเราต้องอยู่ที่ดวงของแต่ละคนขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ